กันแดดสมูทโตะขนาดนี้เลือกยังไงให้เข้ากับผิว
เยอะ เลือก
คลิปนี้มีคำตอบกันแดดผิวหน้ามีให้เลือกกันถึง
กัน
4 สูตร bbcc กันแดดมะเขือเทศเป็นสีเนื้อที่ใช้ได้กับทุกสีผิวทั้งกันแดดบำรุงและ
บี เป็น เป็น
tone up ช่วยปรับผิวให้เนียนใสเหมาะกับคนที่อยากปรับผิวให้เนียนใสเป็นธรรมชาติแบบไม่ต้องลงรองพื้นกันแดดสูตรเย็นไฮยาแอนด์วิซีกันแดด
ที่ เหมาะ กัน กัน
tone up เนื้อ essence สีขาวทาแล้วเย็นผิวสบายหน้าช่วยปรับสีผิวสว่างขึ้น
ทา ช่วย
1-2 ระดับใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะ
ใช้
เหมาะกับคนที่ชอบกันแดดแบบเย็นสบายผิวทาแล้วสดชื่น และต่อมากันแดดพุดดิ้งใหม่ล่าสุดทั้งสองสูตรเป็นเนื้อพุดดิ้งสีขาวคล้ายกัน finish ต่างกันนะ
ทั้ง แต่
สูตรสีฟ้าเน้นให้หน้าฉ่ำใสแบบไม่เยิ้มเหมาะกับคนผิวมันผิวเป็นสิวส่วนสูตรสีชมพูช่วยปรับสีผิวให้ขาวขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ
ส่วน ช่วย
เหมาะสำหรับคนที่ผิวหมองต้องการ up ผิว bright ให้กระจ่างใสขึ้น ต่อมาในส่วนของกันแดดทาตัวก็ต้องกันแดด primer UV Bright ผสานทั้ง
ผ
primer และ tone up ในหลอดเดียวมีกันถึง
มี
3 สูตรให้เลือกเลย Natural เหมาะกับทุกสีผิวและผิวแพ้ง่ายตัวเนี้ยไม่มีน้ำหอมนะ
ใน
Lilac เหมาะกับคนที่ผิวขาว
เบจ
เหมาะกับคนที่ผิวปานกลางและผิวสองสีเนื้อบางเบาไม่ติดขนไม่ติดเสื้อไม่ติดเบาะช่วยเบลอรูขุมขนทาแล้วผิวดูเนียนขึ้นทันที
อี
ผิวกระจ่างใสดูสม่ำเสมอขึ้น แค่เลือกให้ตรงกับผิว ผิวก็สวยครบทั้งหน้าและตัวเลยซื้อได้ที่
หา
7-Eleven และ Smooto Online Official เลยนะ
スムート。